พอ ครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ พามาตกปลานะครับ ที่แพข้าวหอมบางไทรนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะครับ ผมกะว่า อยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 3:30นะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ วันนี้มาคนเดียวครับ เดี๋ยวมี คุณตั้มมาจากลพบุรีนะครับ ตามมานะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ วันนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ มาถึงแล้วนะครับ แพข้าวหอมบางไทรนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทางลงกันนะครับ ตอนนี้ก็น้ำในแม่น้ำลงอยู่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหลังๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็จอง สีบานเย็นไว้นะครับ แพนี้ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ภายในแพครับ มีเตาให้ครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ก็เวียงเบ็ดได้ครับ ลานกว้างขวางครับ นี่ครับก็จะมีหลายแพอยู่นะครับ นี่ก็ มีรายการอาหารนะครับ สั่งได้ครับ เดี๋ยวมาดูภายในห้องพักนะครับ ก็ ห้องประมาณนี้ครับ มีทีวีให้ครับ มีแอร์ให้ครับ พัดลม2ตัวนะครับ ประมาณนี้ครับ ห้องนอนครับ โอเคครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับก็ ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดไป เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้6คันครับ ก็เกี่ยวกุ้งเป็นไป2คันครับ ได้ปลาม้าครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็ ตะกร้อ4คันครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับเงียบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นไงครับวันนี้
โอเคครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้กินเที่ยวสไตล์โตเต๋ครับผมนะครับผมตั้มใหญ่ลพบุรีครับ วันนี้ได้มาร่วมทีมงานของโตเต๋บีชบางปะกงครับ วันนี้ เรามาอยู่กันที่ บางไทรครับ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะวันนี้เรา มาตกปลากันนะครับ ก็บรรยากาศง่ายๆชิวๆฮะก็นั่งตกกันตั้งแต่ตอนเย็นแล้วครับ พอดีเพิ่งสอบถามเจ้าของแพ นะฮะเขาบอกว่าปลากินตี 3ก็บอก <laughs> อยู่กันต่อไป อยู่ตี 3ครับ เดี๋ยวดูที่ว่าเราจะได้ปลาไหมว่าวันนี้นะฮะจะมาเต็มที่นะฮะวันนี้ หลังจากที่ได้การปลดล็อกของ โควิด 2019 เนาะนะครับ ก็ได้เริ่มขยับขยายนะครับ ตอนนี้ งานฝึกก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็ มานะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ใน ช่องของ โตเต๋นะครับกินเที่ยวสไตล์โตเต๋นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นทีมงานที่มานะครับสนุกอย่างเดียวครับผมนะครับเดี๋ยวติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอาจะถ่ายไข่เพื่อ <laughs> ถ่ายหน้าถ่ายหน้า <laughs> โอเคครับตี 3ครับดูปลาจะได้เปล่า ครับโอเคครับ นี่คือเป็นบรรยากาศรอบๆของแพนะครับก็ มี ผู้ที่มาตกปลากันนะครับเต็มทุกแพเลยนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศของที่บางไทรนะครับอยุธยานะครับก็บรรยากาศโอเคนะครับชิวๆ ที่เห็นนี้นะครับอาหารสั่งมานะครับมีบริการจากทางแพเนาะ บริการจากทางแพ นะครับอาหารโอเคนะครับรสชาติโอเคทั้งหมดนะครับ ไม่แพงด้วยฮะไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็ มีห้องนอนให้นะครับติดแอร์อย่างดีเนาะนะครับนี่ บรรยากาศของเราวันนี้เราก็จะนั่ง กันไปเรื่อยๆนะฮะนั่งกันไปเรื่อยนี่อะไรเนี่ย
ฮิปเปอร์
เราก็จะนั่งกันไปเรื่อยครับเพื่อดูที่ว่าปลานะครับวันนี้เรามาที่แพบางไทรเป็นครั้งแรกนะครับ เราก็จะมานั่ง เฝ้าว่า แพที่บางไทรเนี่ยนะครับปลาจะกินเบ็ด เวลาใดนะครับเราก็จะเฝ้ากันอยู่นะครับเพื่อที่จะ บอกต่อนะส่งต่อให้กับผู้ที่จะมานะครับรับชมบรรยากาศที่บางไทรนะครับจะได้รู้ว่า ปลานั้น กินตอนไหนนะครับแล้วเราจะได้มากันนะครับก็ฝากบรรยากาศดีๆนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับกินเที่ยวสไตล์โตเต๋ด้วยครับ
กับข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
วันนี้น้องติมมากับใครครับมากับพ่อป่ะ
มากับพ่อครับ
พ่อเป็นไงบ้าง
ขี้เมาครับ
แล้วแม่
อ้วน
มากไหม
มาก
โอ้
เหมือนฮิปโปเลยครับ
โอ้โห อร่อยไหมกับข้าววันนี้
อร่อยครับ
เราวันนี้เราได้ปลายัง
ยังครับ
ยังใช่ไหม
พรุ่งนี้เช้า ลุยใหม่
ลุยใหม่นะตอนนี้เรากินก่อนนะ
ครับ
แล้วทริปหน้าจะไปตกปลาถึงไหมไปไหม
ไปครับ
ชวนพ่อไปด้วยไหม
ครับ
ชวนไปด้วยนะ ไปดูกับข้าวนะคราวนี้โอ้ลาบหมูนะ ไข่เจียว พรุ่งนี้กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวเช้าลุยต่อนะ
ครับ
โอเค
พอ
ทำจมูกนี่ได้ไหม <laughs>
พอ
ครับก็บรรยากาศภายในห้องนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเช้าครับมาดูใหม่ครับ ว่าเป็นยังไงครับ ก็ ตอนนี้ก็ อยู่กับขนมปังครับ เดี๋ยวเช้ามาดูกันครับ ติดตามตอนเช้าครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ตกไม่ได้เลยครับ หน้าแพครับ ตอนนี้ ผักตบชวาเยอะเลยครับ ยังตกไม่ได้ครับ เต็มเลยครับไม่ขยื่นไปไหนเลยครับ ยาวเลยครับ ไม่รู้จะได้ตกตอนไหนครับเดี๋ยวดูกันครับ ครับก็ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับก็ เพิ่งปลดล็อกมาได้ตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ก็กะเนี้ยผมจะอยู่ถึง 5 โมงเย็นครับแต่เดี๋ยวบ่ายๆผมก็จะออกแล้วครับเดินทางกลับบ้านครับ กำลังดีเลยครับบรรยากาศตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับแต้มแรกนะครับผมมาแล้วครับ ก็ วันนี้ก็ลงเบ็ดไป4คันครับ5คันครับ กุ้ง2ตัว แล้วก็ตะกร้อ3คันครับ เมื่อกี้ปลดล็อกมาแล้วนะครับ นี่ตะโกกครับ ก็ ตะโกกไซส์ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ มาแล้วครับตะโกครับ สายสวยครับ มีขาวครับ เดี๋ยวเรือมาขายเลยครับ นี่ผมสั่งติดเนื้อครับ ล่องเรือมาขายตรงหน้าแพเลยครับ
มีชานมเย็นนะ
อ๋อครับ ก็นี่ครับ40 บาทครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ก็ แคบหมู1ถุงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เคี้ยวไม่ออกเลยครับเหนียว เนื้อเหนียวครับก๋วยเตี๋ยว ก็บรรยากาศหลังแพครับ ทางเดินครับ จะ มานี่ครับก็นี่ครับเบอร์ติดต่อครับ ปิดตานะครับ มีที่ล้างจาน นี่มาดูห้องน้ำครับ ก็ โอเคครับห้องน้ำที่อาบน้ำครับ เดี๋ยวมาดูผลงาน
ครับแล้วฝากติดตามช่อง กินเที่ยวสไตล์โตเต๋ด้วยนะครับ ฝาก กด subscribe และกดติดตามกดแจ้งเตือนให้เราให้เป็นกำลังใจ
ให้พวกเรานะครับ
ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ